สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บริการโตโยต้านะ ผมเข้าใช้บริการที่ศูนย์โตโยต้าบัสนะครับสาขาพระราม2นะฮะ วันนี้นะครับมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหรือว่า เช็คระยะรอบ 50,000 กิโลเมตรนะตอนนี้รถผมวิ่งไป 49,500 นะ 49,500 กิโลเมตรละ ก็รอบ 50,000 นะถามว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็เป็นรอบที่ไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวปกตินะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดู รายการนะที่เปลี่ยนไปนะรายการนี่เลยนะฮะ หนึ่งนะครับ น้ำยาทำความสะอาดเบรกนะค่าบริการล้อละ25 บาท4ล้อ100 บาทนะ2นะ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับที่เป็นลิตรนะครับที่เป็นลิตรใช้2ลิตรนะลิตรละ245 บาทนะ นี่ครับใช้2ลิตรก็490 บาทนะครับ รายการที่3นะน้ำมันเครื่องที่เป็นแกลลอนนะผมใช้เป็นสังเคราะห์ของดีเซลนะ ก็แกลลอนละ 1,413 บาทนะ ลำดับที่4นะฮะปะเก็นรองน็อตตัวถ่ายนะครับ ก็20 บาทแล้วก็อันดับสุดท้ายนะเช็คระยะไม่ใช่ครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะ200 บาทนะครับ ก็รวมๆนะฮะ รายการที่ เป็น ต้องสั่งเบิกอะไรเปลี่ยนนะก็ 2,224 บาทนะแล้วก็ยังมี อัดจาระบีเพลากลางนะอีก110 บาทนะก็ รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ 2,000 นิดๆนะแต่ ใช้บริการที่ศูนย์บริการโตโยต้าบัสนะฮะ ต้องมีอะไรที่พิเศษเสมอนะครับนั่นก็คือส่วนลดนะฮะ ส่วนลดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะเขาจะให้ส่วนลดมา500 บาทนะฮะ500 บาทนะครับ ก็เขาจะมีคูปองให้นะเวลาเรามาเช็คระยะนะครับ ก็ใช้คูปองตัวนี้นะได้ส่วนลด500 บาทนะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะยังไม่พอ นะครับยังมีส่วนลดพิเศษไม่ล้างรถนะฮะไม่ล้างรถ ลดให้อีกล้อ150 บาทนะ ก็รวมกับส่วนลด คูปองส่วนลด500 บาทก็จะมีส่วนลดทั้งหมด650 บาทนะ จากเมื่อกี้นะ 2,000 กว่าบาทก็เท่ากับว่าผมจ่ายแค่ 1,800 กับอีก1 บาทนะนี่นะ นี่คือยอดเงินที่จ่ายจริงนะ 1,801 บาทนะจากที่รายการปกติเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 2,330 กว่าบาทนะครับ นะฮะ ก็เหลือเพียง 1,800 บาทนะ ก็ ลองติดต่อดูนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาใช้บริการศูนย์บริการ Toyota Bus นะครับ ต่อมานะครับมาดูรายละเอียดการตรวจเช็ครถนะฮะ ทั้งหมดนะ30 รายการนะผมคงไม่ได้พูดทั้งหมดนะเอาที่สำคัญสำคัญนะก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะเขาก็จะมีเครื่องวัดแบตเตอรี่ให้นะอันนี้แจ้งมาว่าเป็นปกตินะครับปกตินะฮะ ต่อมาเรื่องยางนะฮะความลึกของดอกยาง ยังเหลือ 5 มิลนะช่างก็แจ้งก็ปกตินะครับ ปียางปีที่ผลิตยางนะสัปดาห์ที่ 5 ปี 2019 นะตอนนี้ก็ ปลายปี 2020 นะก็ ยังไม่ถึง 2 ปีนะก็ยังแจ้งว่าปกติยังโอเคอยู่นะแล้วก็แรงดันลมยางผมเติม 30 ปอนด์ทั้ง 4 ล้อนะฮะ ปกตินะฮะมาถึงระบบเบรกนะฮะ ระบบเบรก ความหนาของผ้าเบรกนะ คู่หน้า 7 มิลนะครับคู่หลัง 5 มิลอันนี้คือปกตินะฮะ แล้วก็ยังมีความคดเคี้ยวของจานเบรกนะ 0.04 มิลลิเมตรนะ ถือว่าปกตินะฮะปกตินะครับผม ความบิดเบี้ยวของผ้าเบรกเนี่ยมันต้องมากกว่า 0.05 นะถึงจะผิดปกติ จริงๆของผมมันก็เริ่มมีอาการ เบรกแล้วสั่นนะครับบ้างเล็กน้อยถึงพวงมาลัยนะ แต่พอ กดหนักๆมันก็จะนิ่งนะแต่ถ้าเรามาที่ความเร็วระดับหนึ่งนะแล้วเบรกมันจะมีอาการสั่นที่พวงมาลัยนิดหน่อยนะ ก็ใกล้แล้วนะใกล้แล้ว แล้วก็ยังมีการเช็ค การทำงานของเครื่องยนต์ เวลาสตาร์ทนะเสียงปกติหรือเปล่านะครับแล้วก็ยังมีระบบปรับอากาศนะ ปกติทุกอย่างนะ หลักๆก็ที่เหลือก็จะเป็นพวก รอยรั่วซึมนะของเครื่องยนต์ของน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะหม้อน้ำทางเดินน้ำระบบพวงมาลัย power นะปกติทุกอย่างนะครับ ในส่วนของลูกปืนล้อนะลูกปืนล้อก็ปกตินะ สภาพท่อนะครับท่อเดินน้ำมันนะท่อเดินน้ำมันเบรก สภาพลูกหมากนะทุกอย่างปกตินะลูกปืนนะ น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ ที่ถ่ายไปรอบที่แล้วนะรอบนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับไม่ได้มี ปัญหาอะไรไม่ได้มีซึมไม่ได้มีขาดอะไรนะครับทุกอย่างปกตินะครับผม ก็ ในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขา จัดการให้นะก็จะมี น้ำยาฉีดกระจกนะที่เขาก็จะเติมให้อยู่แล้วนะตอนนี้จะเติมให้อยู่แล้วนะเวลาเขาเช็คระยะรถนะฮะ ในส่วนของน้ำมันเบรกน้ำมัน power นี่เพิ่งเปลี่ยนไปรอบที่แล้วนะของเหลวทั้งหมดนะเปลี่ยนไปในรอบ 40,000 กิโลเมตรนะอันนี้คือตามสเปค การบำรุงรักษาของ Toyota Hilux Revo นะ ของเหลวนะทุกๆ 40,000 กิโลเมตรนะคือของเหลวทั้งระบบนะทั้งหมดเลยที่เป็นของเหลวในรถคันนี้นะ ถ่ายทั้งหมดนะเหลืออย่างเดียวคือน้ำยาหล่อเย็นนะครับแค่นั้นนะน้ำยาหล่อเย็นนี้รู้สึกว่าจะรอบ 80,000 นะครับ ก็ถ้าเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีเพิ่มมาก็คือน้ำมันเกียร์สโลน้ำมันเฟืองหน้านะอีก2รายการนะก็ประมาณอีก 1,000 กว่าบาทเกือบ 2,000 บาทนะ โดยประมาณ นะครับ ก็ครั้งนี้นะก็ทุกอย่างปกติเรียบร้อยดีนะนี่นะครับ ภาพรวมรถปกติมากนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ โตโยต้านะยังรับประกันนะงานซ่อม1ปีนะหรือว่า 20,000 กิโลเมตรให้ด้วยนะถ้าเข้าใช้ที่ศูนย์บริการนะฮะ นี่นะครับนี่คือเงื่อนไขนะ นี่นะครับเขาจะมีระบุให้เลยนะ ก็คือถ้าเราใช้บริการศูนย์โตโยต้านะตลอดก็เหมือนรถผมนะเข้าศูนย์ตลอดนะ ก็เวลาเช็คระยะเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีรับประกันนะครับ1ปีนะหรือว่า 20,000 กิโลเมตรนะหรือว่า เป็นบางรายการที่เขาก็ข้อกำหนดนะ ก็อย่างเช่นนะ น้ำมันเครื่องก็10,000 กิโลเมตรนะประมาณนั้นเนี่ย หรือว่าจะเป็น น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับก็ประมาณ 40,000 กิโลเมตรนะ แล้วก็ยังมีนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนี้ไม่ใช่ 80,000 นะเป็น 160,000 กิโลเมตรนะผมจำผิดนะเมื่อสักครู่นะ น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเปลี่ยนทุก 160,000 กิโลเมตรนะก็ คันตอนเดียวนะเพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วปีนี้นะเมื่อต้นปีนะ เพิ่งเปลี่ยนมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวรถจะอยู่ในเล่มนี้นะครับ แล้วก็ใบเสร็จในส่วนของใบเสร็จเขาก็จะ ใส่ซองมาให้นะแยกนะครับของเป็นของฝ่ายการเงินนะ ก็โอเคนะวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะเช็คระยะผมเข้ามาตอน 8 โมงนะเมื่อกี้ จ่ายเงินทุกอย่างเสร็จสิ้นประมาณ 10 โมง 10 นาทีนะใช้เวลาไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะเพราะว่าผมเข้ามา 8 โมงนิดๆนะ เกือบตีว่า 2 ชั่วโมงนะก็ตามเวลาที่เขาประเมินนะเขาประเมินไว้แล้วตั้งแต่แรกนะว่าจะเสร็จประมาณ 10 โมง นะครับก็มีเลทนิดหน่อยนะ ถ้ามีล้างรถก็อาจจะต้องรอคิวอีกสักระยะหนึ่งนะแต่ผมจะเลือกไม่ล้างรถนะเลือกเป็นส่วนลดนะเพราะว่า ผมจะล้างรถกับ car care ที่เป็น car care ประจำที่ผมล้างเนี่ยมันก็200กว่าบาทผมเอา ส่วนลด150เนี่ยไปล้างที่ car care นะครับมันสะอาดกว่าแล้วก็ งานเขาละเอียดกว่าที่ศูนย์บริการนะเพราะว่าศูนย์บริการล้างรถเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความชำนาญด้านการล้างรถ โดยตรงนะเขามี ความชำนาญทางด้านบำรุงรักษานะก็ ถ้าจะล้างรถเนี่ยก็ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะโดยเฉพาะรถที่เป็นแบบสีดำแบบของผมหรือว่าเป็นสีพิเศษ ถ้าเป็น Hilux Revo ก็จะเป็นสีบรอนซ์ที่ออกเขียวๆนะผมก็แนะนำให้เข้า car care นะฮะ car care ที่ท่านไว้ใจนะครับผม โอเคนะฮะวันนี้ก็ มาเช็คระยะ 50,000 กิโลเมตรเรียบร้อยนะสำหรับ Hilux Revo คันนี้ ใช้งานมาประมาณเกือบ2 ปีนะอีก 2 เดือนก็ครบ 2 ปีนะ ก็ 50,000 กิโลเมตรสำหรับผมจริงๆผมถือว่าเยอะนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยปกติผมอยู่บ้านผมก็ไม่ค่อยได้ขับเลยแต่เวลาขับครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปนั่นไปนี่มาตลอด เลขไมล์มันก็เลยดูเยอะนะทั้งที่รถใช้งานน้อยนะใช้งาน ไม่บ่อยนะขับคันอื่นบ่อยกว่าผมอยู่บ้านผมขับคาริเบียนบ่อยกว่าคันนี้อีกนะฮะ แต่เลขไมล์คาริเบียนเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมาปีกว่าเนี่ยวิ่งเพิ่งจะหมื่นกว่าโลเองนะฮะ วิ่งเพิ่งจะหมื่นกว่ากิโลเมตรนะก็คือขับแค่ ทางสั้นๆนะทางสั้นๆวันหนึ่ง ขับ 20 โล 30 โล หรือว่าบางไหนวันไหนไม่ได้เข้าสวนก็ขับอยู่แถวบ้านแค่ 5 โล 10 โล ไม่เกินนี้นะ ก็เลขไมล์มันก็เลยเดินน้อยนะคันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ขับนะ แต่ขับครั้งหนึ่งเนี่ย 1,000 โลตลอดนะ เกินทุกครั้งนะ เวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยเพราะว่าไปกลับเนี่ย มันเกิน1,000 โลอยู่แล้วนะ ผมเคยออกจากบ้านครั้งหนึ่งแล้วก็กลับถึงบ้านเนี่ย3,000 โลก็เคยนะ ไปเที่ยวเพลินไปเลยนะ ยาวหลายจังหวัดนะ โอเคนะครับ ก็วันนี้จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับใครที่อยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมนะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ หรือว่า อยากให้พาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดไหนที่ไหนนะ ก็ชี้แนะมาได้นะ ผมก็ สายเที่ยวสายแคมปิ้งอยู่เหมือนกันนะ ก็แนะนำกันมาได้นะ แล้วจะทำคลิปให้ชมกันนะครับผม วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ